เขตเมืองหลวง ดุจดังสวนทิพย์วิมานของชาวไทย ได้เชิดชูเมืองทองเกียรติไกร เกิดตราหมายแห่งเมืองนี้มีสืบมา
ประเพณีวันลอยกระทงเมื่อวันที่ 28 พฤศจิกายน 2555 สำนักการระบายน้ำได้เตรียมความพร้อมของคลองต่างๆ ในกรุงเทพมหานคร ให้สะอาดปราศจากขยะวัชพืชตลอดจนถ่ายเทน้ำให้น้ำในคลองใสสะอาด มีระดับความสูงของผิวน้ำพอเหมาะที่ประชาชนสามารถลอยกระทงได้สะดวกแล้ว ในวันที่ 28 พฤศจิกายน 2555 ยังได้จัดเจ้าหน้าที่พร้อมเรือและอุปกรณ์การช่วยชีวิต ลอยลำใกล้เคียงบริเวณที่มีประชาชนลอยกระทงจำนวนมาก เพื่อเตรียมความพร้อมในการช่วยเหลือประชาชนหากพลัดตกน้ำ และช่วยในการผลักดันกระทงให้ไหลไปตามสายน้ำ จนกระทั่งเวลา 24 นาฬิกาจึงเริ่มทำการเก็บกระทงในคลองต่างๆ และบึงสระที่สำนักการระบายน้ำรับผิดชอบ เช่น บึงทรงกระเทียม บึงสวนสยาม บึงลำพังพวย เป็นต้น ซึ่งในปีนี้ทางสำนักการระบายน้ำได้เก็บกระทงได้รวม 235,000 ใบ ซึ่งเป็นกระทงทำจากโฟม 42,400 ใบ คิดเป็น 18.03% เป็นกระทงทำจากวัสดุธรรมชาติ 184,000 ใบ ซึ่งคิดเป็น 78.31% และเป็นกระทงทำจากวัสดุอื่นๆ 8,600 ใบ ซึ่งคิดเป็น 3.66% จะเห็นได้ว่าประชาชนได้ใส่ใจในเรื่องสิ่งแวดล้อมมากขึ้น โดยเลือกใช้วัสดุที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ซึ่งเป็นนิมิตหมายที่ดีที่จะช่วยลดภาวะโลกร้อนที่เป็นภัยคุกคามที่สำคัญในเวลานี้ครับ
บุญจะส่งให้เราสุขใจ บุญจะส่งให้เราสุขใจ วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอย